สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมือนี้มาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ เจอกันคลิปนี้นะคะ มาในคลิปของปูนิรนามนะคะงวดที่แล้วนะคะหลักสิบกับหลักหน่วยล่างปูเขานะคะหลักสิบเขาที่ศูนย์หลักหน่วยเขาที่หกเนาะค่ะงวดนี้นะคะ ปูกับไหมากคือเก่านะคะแล้วก็มีเลขนิมิตความฝันปูนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะสิเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ เดี๋ยวเฮามารับชมรับฟังคลิปน้ำกันนะคะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเฮานะคะอ่าช่างเต่ากับบยูนะคะท่านผู้ชมเนาะน้องมนต์ก็เลย อ่ามานำเสนอแนวทางแทนนะคะท่านผู้ชมเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปูนิรนามน้ำกันนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ จะเป็นตัวเลขตัวใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ
จ่อลงคนนั้นอีกนะ
ครับผม
แม่นค่ะ เพราะว่าคันสิเอามาเบิดสูตรมันก็หลายโพดเนาะปูเนาะ
แมนแมนต้องต้องมันมันมันถือดูแต่ว่าเขาจับมันบ่ถือกันนะโอ้ยังไงแบบ
ค่ะ เลขถูกอยู่เราจับบ่ถูก
มันก็เลย เออเอาเอาวัดเนี่ยเอาจดไว้มึงดูนี่
ครับ ครับผม
เอามันครบสูตรรถนี่
ค่ะ ค่ะ
เอาเอาบนก่อน
บนก่อนค่ะ
บนนี่ศูนย์ห้าสองห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะเข้าเด้อปูปากกาแก้บ่ออกครับ
เออเออโอเค
<laughs> เอาครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ
ตัวใดก็ค่ะ
บนศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าสองห้า
สองห้าครับ
บนศูนย์ห้าสองห้าค่ะ
แล้วก็สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งครับ
สี่เก้า
สี่เก้า
สองสาม
สี่เก้าสองสามครับ
แมนมีแค่นี้ละบน
ครับ
ค่ะ
บนนี้ล่างเด้อบัดที่นี่เด้อ
ครับ
ล่างค่ะ
ล่างนี่แปดเก้าหกเก้า
แปดเก้าหกเก้าค่ะ
แปดเก้าหกเก้าครับ
หกเจ็ดเจ็ดสอง
หกเจ็ดเจ็ดสองเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดสองค่ะ
ศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้า
จักตัวแล้วหกห้าวะศูนย์ห้าตัวนึง
ศูนย์ห้าหกห้าเนาะค่ะ
เออแมน
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ห้าไปได้บนล่างบ่ครับปู
มันมาน้ำกันหมดไหม
ครับ
ค่ะ
มันมาทั้งบนทั้งล่างไหมบน
ครับ
ค่ะ
นี้ล่างนี่งวดนี่ดับสามกับสี่เด้อ
จับสามกับสี่
ล่างดับสามกับสี่ค่ะ
บนนี่รู้สึกว่าบนนั้นเอาแปดหนึ่งออกซะเพราะว่ามันดับแปดไหม
ปูตัดถิ่มเลยนะครับ แปดหนึ่ง
เออเออแปดหนึ่งตัดสินแล้วเอาศูนย์เจ็ดใส่แท่น
ครับ เอาศูนย์เจ็ดใส่แทนนะครับ
แมน
ค่ะ
เออมันคิดไม่แค่นี้นะเพราะว่ามันดับแปดดับมันได้ได้ดับตัวเดียวแต่ว่าล่างงวดนี่ดีมันได้ดับสองตัวได้สามกับสี่เลย
ครับ ครับ ครับ
บนดับแปดเนาะค่ะ
เออเออแปดนี่บ่บ่บ่เข้าลักสิบลักหน่วยนะ
ครับ
ค่ะ ไม่มาสิบหน่วยเนาะค่ะ
เออแล้วก็สามกับสี่นั่นล่างนั่นก็ว่าเข้าสิบหน่วย
ครับ
ไม่มาสิบหน่วย
เออว่างานนี้บ่ของเขามันเก่าเนาะมันก็บ่มาเนาะ
ค่ะ
ศูนย์เห็นว่ามันเรียนไปข้างหน้า <laughs> กันศูนย์ศูนย์ดับดับบนนะ
ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
แต่ว่ามันไปมันไปหลักร้อยได้อยู่แต่ว่ามันสิมาอยู่หลักสิบก็หลักร้อยบ่ได้บนเอางั้น
ค่ะ
ศูนย์ ว่านี่มันมันแปดดับบน
ครับ
ล่างคนได้สองตัวล่างคนได้ดับสามกับดับสี่
ค่ะ
บางคันเรียกเสียววนใส่กันอยู่กันมันก็มีอยู่เด้อเดี๋ยวสิส่งไปให้น้องมดอีกที่หลังออกเด้อเรียกกันที่ว่าสิบมีเท่าสิบบนสิบล่างอย่างสินะหน่วยบนหน่วยล่างสินะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
มันเขาก็เอายิ่ง
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับปู่
สายหลุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
สายน่าจะหลุดนะครับ
เดี๋ยวติด เดี๋ยวโทรหาปู่ใหม่เนาะค่ะ เมื่อกี้สายหลุดนะคะ ค่ะงวดที่แล้วปู่กับเขานะคะ เขามันจะเข้าที่สิบหน่วยนะคะ สิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
ฮัลโหลครับ
เออ
แต่ว่า
ปู่
มัน เออได้ยินอยู่
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอันผู้ที่อัน อันนั้นผู้ที่ส่งไล่เขาไปให้ดอกเด้อ
ค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ชุดสะ
เพราะว่าหลักหลักสิบจังไดหลักหน่วยจังไดบนจังไดล่างจังไดนะ
ค่ะหลักสิบปู
ครับ
เพราะว่าเออเขาจังสิได้ประกบใจกันถือกันนะ
อัน ค่ะ อันวิ่งหยังค่ะปู่
วิ่งวิ่งเพราะว่าเดี๋ยวผู้ที่ส่งให้ผู้มึงก่อนเพราะว่ามันอยู่สมุดหัวนึงเขาเขาไม่พระไม่ยืมไปนะ
อ๋อ
ผู้เฮ็ดไว้
อ๋อ
ครับ ครับ
แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ได้ค่ะ ได้
สิส่งไล่ไปให้เด้อบัดนี้ต้องบอกจังจังจังลงจังออกเอฟซีนะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะปู่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเนี่ยโอเคเอาสาธุ
สาธุค่ะ
ครับผม
อ่านะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว
ครับ
เฮามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวที่ปู่ส่งมาให้เดี๋ยวน้องมดจะเขียนออกมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่นำกันเนาะค่ะผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะคะท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็พาท่านผู้ชมนะคะหมดลืมถามปู่ว่าเด่นสุดคู่ใดไหมคะ
ครับ
อ๋อเด่นสุดดิ
จ้า
เด่นสุดเดี๋ยวมันแป๊บเดียวนะ เด่นสุดเลขเด่นสุด เด่นสุด เลขบนนั้น ศูนย์ห้า
เด่นสุดบนศูนย์ห้าค่ะ
แมนกับสองห้า
ศูนย์ห้ากับสองห้านะคะ เด่นสุด
เออ บัดนี้เด่นสุดล่างนี่คือ แปดเก้าเก้าแปด
แปดเก้าเก้าแปดนะคะ
แมน
กลับบ่ค่ะปู
อันนั้นคือก็ตามที่ผู้ส่งให้นั่นละเอาเอาให้เอฟซีได้ยินแน่เพราะว่านั่นไอ้ดับดับ
ค่ะ
ดับสิบล่างสามสี่ห้าหนึ่ง
ดับสิบล่าง สามสี่ห้าหนึ่งค่ะ
สาม สี่ห้าหนึ่ง ดับหน่วยล่าง
ค่ะ
สามหก สี่หนึ่ง
ค่ะ
สามหกสี่หนึ่งดับหน่วยล่างเด้อ
ค่ะ อัน
มานี่
ปูอัน ดับสนิทแปดกับศูนย์อันบัดนี้ปูคือได้เด่นศูนย์หาบนค่ะ
เอาอัน มันนั่นมีศูนย์ศูนย์ตัวนี้ส่วนมากมันมันดับหลักหน่วยไหม
อ๋อศูนย์ดับหลักหน่วยเนาะค่ะ
เพราะว่ามันมันก็มีมันก็มีมันผิดอยู่ดอกสองเทียอยู่แต่ว่าเนาะทุกเทียมันดับไปหมดเลยนะบัดนี้มันมามันมาเข้าเข้ามาเป็นหลักหลักสิบสองเที่ยวแล้วก็เลยก็เลยเอาได้เลยนะ
อ๋อค่ะก็คือมันดับในหลักหน่วยเนาะค่ะบ่ได้ดับในหลักสิบ
เออ แต่ว่าหลักหน่วยนี่บ่มีเลยบ่มีสนิทเลยเพราะว่าหลักหน่วยนี่ร้อยร้อยกว่างวดแล้วบ่ทันเข้ามาอยู่เพราะว่าศูนย์ตัวนี้แต่ว่าโตโตแปดนั่นดับสนิทเลยนั่น
ค่ะ ค่ะดับสนิททั้งสิบทั้งหน่วยนะคะ
แมนแมนแมนดับสนิททั้งสิบทั้งไว้เลยโตโตแปดนั่น
ค่ะ
เพราะว่าเลขเลขเขาขันมันโยงลงมาใส่กันคิดนี้จังเลขล่างสิมันก็จะได้เป็นที่หกชุดเนาะ
ค่ะ
มันก็หลายโพดนะนะมันก็เลยจับยากนะคือว่างันน่ะคือศูนย์หกว่างันน่ะมันโยงใส่กันมันหลายตัวโพด
ค่ะ แม่นค่ะ ถ้าถ้างวดที่แล้วนะอ่าจับศูนย์หกมันก็จะเป็นสิบหกชุดเนาะปูถูกบ่ค่ะ
เออที่หกชุดแมนแมนแมนเพราะว่าเลขอย่างละสี่ตัวเพราะว่าเขาบ่ได้กลับนะเขายิ่งใส่กันเลย
แม่นค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อย่างละที่หกชุดคือกันนะทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะแต่ว่าปูก็
แต่ว่าเขาเขาก็มาเจาะเอาแต่ว่าตัวศูนย์ห้านี่มันมันเป็นพิเศษมากมานี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่ฝันว่าเขาเอาพระพุทธรูปทองคำใหม่สององค์นั้นเป็นเลขยังวะ
พระพุทธรูปติปู
เออพระพุทธรูปทองคำสององค์เป็นปางยืนทั้งสององค์เลย
อืม
เขาเอามาให้จากเมืองบาดาลคนเขาว่า
ค่ะ
ว่าผู้ตีสองเก้าเก้าสองมันแม่นวะ
อื
ตีตีง่ายๆหลดนะ
ม
มันนี่มันเกิดคือว่ามีเลขเขาแต่ว่ามันมีอยู่แต่ว่ามันมันก็ออกได้อยู่แล้วว่าเลขฝันเนาะ
ค่ะ
อืม ถ้าผู้ตีสองเก้าเก้าสองเดี๋ยวตีตีหนึ่งสองเก้านะ
อืมค่ะ
เพราะว่าผู้ออกมามาผู้เดียว ก็เลยตีหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสองไปเหมือนสิมันคือว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เขาเจ้าฝันเก่ากัน
ค่ะ
ปล่อยเขาเจ้าฟังคำเนี่ย
อืม
เอาคือฝันแปลกๆเขาฝันว่าเขาพระพุทธรูปต้องคำมาถวายไง
ค่ะ
นั่นแหละ
มันก็เข้า
เอาอันตัว ตัวบนนี่คัน คันมองบ่มั่นใจถ้าเขาเอาตัวสองหาเป็นตัวเน้นเลยก็ได้ศูนย์หาก็เป็นตัวกันเลย
ค่ะ
บ่ยากเลยล่ะ เพราะว่ายันยันถึงมันมาแต่ว่าคือว่าว่าง่ายๆดับดับเป็นรักว่าน่ะศูนย์สนิทเลยล่ะเพราะอันมันก็ออกแต่แก่นะ
ค่ะ ค่ะศูนย์ดับสนิทหลักหน่วย
ยันมันมาลักสิบได้เออแม่นแต่ว่าเฮาเฮาเก่าสองหาเป็นตัวตัวเด่นตัวเดียวเลยก็ได้ตัวเลขบนนะนะ
ค่ะ
เลขล่างก็จังเก้าแปดแปดเก้าเลขสูงเลยมัน
ค่ะ ค่ะงวดนี้เลขสิสูงแม่นบ่ปู่
งานเลขล่างเลขสูงเลยเด้ต่ำสุดสูงสุดนะ
ค่ะ
<laughs> ง่ายเลย ต่ำแล้วก็สูงขึ้นสูงเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่า สังเกตมึงรอดเลขกันมันเลขติดศูนย์ ติดศูนย์อยู่บนติดศูนย์อยู่ล่างของหันศูนย์อยู่บนก็คือหลักร้อยมันนี่มาศูนย์อยู่ล่างอีกเลขมันติดงวดถัดมามันติดติดเก่าทันทีเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
เออน้องมดสังเกตมึงรอดมันสิเป็นแบบนั้น นั่นแหละ
ค่ะ
เอาจังไรก็ให้ เอฟ ซี ร่ำร่ำรวยๆเด้อว่าสีมานี่
สาธุค่ะปู่
โอเคสาธุสาธุโอเคสาธุ
สาธุค่ะ อ่านะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของปู่นิรนามเนาะค่ะเนาะเปลี่ยนหม่องทายหลายรอบนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะเอาค่ะ เพราะว่าฝนฝนตกน้ำนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยค่ะ อ่ะนะคะท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขของปู่นิรนามนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชมนะคะ เด่นบนนะคะ ปูไหมาสองกับห้านะคะ ดับสนิทที่แปดกับศูนย์นะคะ จับคู่จะมีศูนย์ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง สาม แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะคะท่านผู้ชมเนาะลางคนบอกว่าดับสนิท แปดกับศูนย์เป็นหยังคือวงกลมที่ศูนย์หาเนาะค่ะแต่ว่าปู่ฟันเม็ดเดียวไปที่สองห้านะคะก็คือศูนย์ดับสนิทที่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแปดดับทั้งหลักสิบหลักหน่วยเนาะค่ะค่ะก็เลยเป็นที่มาของศูนย์หาเพราะว่าศูนย์มันดับแค่หลักหน่วยดับ หลักสิบมันบ่ได้ดับนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็เลยได้วงกลมที่ศูนย์หากับสองหาแต่ว่าเน้นฟันธงไปเม็ดเดียวเน้นๆนี่ก็คือ สองห้านะคะ สำหรับข้างบนนะคะส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นแปดกับศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะค่ะ หลักสิบเด่นที่ศูนย์ที่แปดที่หกที่เจ็ดนะคะหลักหน่วยเด่นที่แปดศูนย์สองห้าค่ะ ดับสิบล่างนะคะอันนี้คือตัวดับนะคะท่านผู้ชมหนึ่งสี่ สามห้า ดับหน่วยล่างหนึ่งสามสี่หกนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปูกะสีไหมาทั้งหมดหกคู่นะคะก็จะมีแปดเก้า หกเก้า หกเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์ห้าแล้วก็หกห้านะคะวงกลมเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ แปดเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดอยากกลับก็ได้เนาะค่ะส่วนเลขนิมิตความฝันของปูนะคะกับหนึ่งสองเก้าแล้วก็สองเก้านะคะเพราะว่าปูก็ได้นิมิตฝันว่า มีคนเอารูปพระพุทธรูปมาให้นะคะเป็นปางยืนนะคะท่านผู้ชมนะคะปูก็เลยตีความฝันออกมาเป็นหนึ่งสองเก้าแล้วก็สองเก้าเนาะค่ะค่ะผู้ใดมักก็ตามนะคะสำหรับแนวทางของปูนิรนามนะคะงวดที่แล้วนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยเพิ่นเข้าตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคันมันจับออกมาแล้วมันจะได้ทั้งหมดสิบหกคู่ทั้งสูตรบนหลักล่างมันจะหลายเกินไปนะคะปูก็เลยบ่ได้จับมาให้เฮาเนาะค่ะเดี๋ยวน้องโมจะขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะว่ามันเข้าที่ตัวใดของงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะหลักสิบกับหลักหน่วยคือเขานะคะ ค่ะแล้วก็ งวดนี้ปูเน้นไปที่บนศูนย์หากับสองหาล่างเน้นไปที่สองที่แปดเก้า ความฝันปูนี่หนึ่งสองเก้ากับสองเก้านะคะ เอาผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมวยขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วพอกันไหมในคลิปหน้าให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ